ดนๆสิผ่านอำเภอคำชะอีนะคะน้องหญิงบ่พลาดจ้ะจะเข้าไปเลาะในตัวอำเภอนะคะ เขาเฮ็ดถนนตัดใหม่ค่ะบ่ได้เข้าตัวเมืองคำชะอีค่ะออกนอกเมืองมาเลยจ้ะสมัยเก่านะคะจะผ่านอำเภอคำชะอีค่ะ ตอนนี้เขาตัดออกเส้นนอกค่ะเฮ็ดทางเส้นมาจังหวัดตากมุกดาหารนะคะ ก็เลยต้องบอกเขาอำเภอคำชะอีค่ะน้องหญิงก็ได้ขับรถมารีวิวเมืองจ้า เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดมุกดาหารค่ะมีลักษณะประเทศที่มีภูเขาและก็ป่าไม้หลายค่ะ เขาเฮ็ดเกษตรกรกันนะคะ ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะอำเภอนี้มี7ตำบลนะคะ มีตำบลคำชะอีค่ะ คือตัวเมืองค่ะ แล้วก็น้ำเที่ยงค่ะหนองเอี่ยมค่ะ โคตรก่องค่ะ เหล่าสร้างถ่อนะคะบ้านขอและโพนงานค่ะ ระยะทางจากตัวเมืองมุกดาหาร มาคำชะอีประมาณ 40 กิโลนะคะ แหล่งท่องเที่ยวเพิ่นหลายหลายค่ะ วัดภูก่อค่ะ ภูวัว ภูสาดอกบัวนะคะ แล้วก็ตลาดพื้นบ้านคำชะอีนะคะ การเดินทางจากมุกดาหารใส่เส้นหมายเลข2024มุกดาหารคำชะอีค่ะ ประมาณ 40 กิโลหรือ 45 นาทีนะคะ ถ้ารถโดยสารประจำทางกับมุกดาหารคำชะอีใส่บริการได้ค่ะ อันนี้ตัวเมืองเพิ่นนะคะ จุดชมวิวภูวัว จุดชมธรรมชาติมองเห็นภูเขาทะเลหมอก มีถ้ำและหินรูปร่างแปลกตาค่ะ อันนี้เพิ่นแนะนำให้ไปเที่ยวได้นะคะ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศอำเภอคำชะอีกันมี KFC นะคะ นู่นน่ะแสงดาว นี่นะคะตัวเมืองคำชะอีเข้าไปตรงนี้นะคะ เขามีเส้นตัดใหม่เมืองเลยเงียบแล้วนะแม่เนาะเงาเงายังไม่รู้ตัดอ้อมไปจ้ะเมืองก็เลยเงียบๆเงาเงาคนบ่ใครหลาย แล้วก็หม่องนี้เป็นถนนเส้นหลักนะคะ เส้นหลัก โอ้ย มาแต่ต้นบักตาลนี่ล่ะ สูงแฮง สูงมากเลยอะ เขาเลยออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ ถนน นี่สถานีตำรวจภูธรคำชะอี ต้นบักตาลใหญ่แฮง ที่ว่าการอำเภอนะคะ ว้าว อันซีมันก็กกบักตาลนี่แหละเนาะ ทุเรียนก็มีขายนะคะ มีประมาณนี้นะคะ เลิศ เลิศ นี่คำชะอีอะค่ะ กุฉินารายณ์ 45 กาฬสินธุ์อยู่ที่ 125 หนองสูง 15 กิโลนะคะ ไปละค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ อันนี้คำชะอีนะคะ บ่มักหยังดอก มักต้นบักตาลเพิ่นงามแฮง หม่องที่ว่าการอำเภอค่ะ สวย ตลาดกรุงไทย ก่อสร้างยัง ไปรษณีย์คำชะอี อ๋อ 49110 เป็นอำเภอใหญ่ที่สุดในมุกดาหาร อำเภอใหญ่ คำชะอี 49110 นะคะ รหัสไปรษณีย์ เป็นอำเภอแรกนะ ของมุกดาหาร ไปค่ะ เข้ามุกดาหารต่อค่ะ รถโดยสารบักสแลนเข้าทางในนี่ล่ะ อันนี้รถอะไรเนี่ย นครชัยแอร์เหรอ กรุงเทพมุกดาหาร อันนี้เฮาสิสะพานมิตรภาพ สะหวันนะเขตตรงไปค่ะ 33 กิโลฮอดมุกดาหารแม่จ๋า เที่ยงละไป โอ้ 55 ได้อยู่ มาทางแยกค่ะ อันนี้คือทางแยก เส้นตัดใหม่หมายเลข 12 นะคะ กาฬสินธุ์ ไปค่ะ เราจะไปมุกดาหารกัน คนที่ถนนหนทางงามก็สวยงามทีเดียวค่ะ ต้นยงตัดหญ้านะคะ เด็กน้องเด็กน้อยนะคะ ระวังรถนะคะ ไปค่ะ สวยกว่านี้ เข้าถนนหลวงค่ะ ถนนใหญ่ค่ะ ไป เราจะไปเจอกันที่มุกดาหารนะคะ 31 กิโล อำเภอดงหลวง 30 กิโล แต่มันน่าจะเป็นคนละฝั่งอะ แต่แถวนี้ใกล้ดงหลวง อันนี้ก็เข้าเส้นหลักนะคะ เส้นหลักที่จะไปมุกดาหารค่ะ เส้นปกติเพิ่นละจ้ะ แค่ตัดใหม่เฉพาะคำชะอี กาฬสินธุ์มาคำชะอี บางหันบอกว่าสะพานมิตรภาพ 46 อันนี้เหลือ 26 เอ้า ขับรถบ่ถึงกิโล จะเชื่อป้ายใด เชื่อไปไหนดีคะมา เขตอำเภอเมืองมุกดาหาร อ๋อ บ่ได้ไกล อันนี้เข้าเขตอำเภอเมืองนะคะ มุกดาหารจ้ะแม่จ๋า อำเภอดงหลวงเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปหาลุงพลค่ะ ตรงไปพู้น 26 ส่ำกันเลย ระยะทางส่ำกันเลยกับไปอำเภอดงหลวง อำเภอดงหลวงนี่ดังเพราะลุงพลป้าแตนแม่ชมพู่นะคะ ไม่ใช่ไหนบ่ฮู้จักเลยนะนี่ ผึ่งแดวิทยาคาร ผึ่งแด โอ้โห ทำไมแบบ อ๋อ คุ้นๆ นะโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนนี้เก่ามาก โนนตูม ตึกโบราณมากแม่ สวยมากเลย อาคารไม้นะคะ ตึกเก่าโบราณมาก